สวัสดีค่ะ วิดีโอนี้นะคะจะมาสอนภาษามือเกี่ยวกับหมวดทิศทางและหมวดคำถามค่ะ
กรุงเทพ ภาคเหนือ ภาคใต้ ภาคตะวันออก ภาคตะวันตก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เดินไปข้างหน้า เดินถอยหลัง เดินตรงไป เลี้ยวขวา ใคร อะไร ที่ไหน ทำอย่างไร เวลาเท่าไหร่ ทำไม ราคาเท่าไหร่ ด้านซ้าย ด้านขวา ข้างบน ข้างล่าง
รู้หรือไม่ ภาษามือมีภาษาสากลแต่ไม่ค่อยเป็นที่นิยมเท่าไหร่นัก ภาษาสากลที่ว่านี้เรียกว่า IS ซึ่งย่อมาจาก International Sign หรือเรียกอีกอย่างว่า Gestuno เป็นภาษามือสากลสำหรับคนทุกชาติ ถึงอย่างนั้นก็ยังมีคลังคำศัพท์ค่อนข้างน้อยและมักใช้ในงานที่เป็นระดับนานาชาติ เช่น งานประชุม World Federation of Deaf แต่ในบางครั้งก็ยังต้องใช้ล่ามภาษามือของประเทศนั้นๆแปลภาษาเป็นภาษามือสากลอีกทีหนึ่งในการสื่อสารระหว่างชาติต่างๆ ด้วยเหตุผลที่ว่าภาษามือสากลเหล่านี้ยังไม่เป็นที่นิยมนั่นเอง